ถ้าเหมือนตะแหลมสั้นอยู่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีเจนุชนะครับผม
ค่ะสวัสดีเจนุชมาด่วนด่วนเจนุชโทรบอก ว่านอนเว้ากับผีว่าซั่นเป็นจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่
แม่น โอ๊ย มื้อนั้นรถไปเนาะ อยู่ผู้เดียว นอนอยู่ห้องผู้เดียว ห้องนอนอยู่ห้องผู้เดียว คิดจั่งใดบุนี่มื้อนั้นก็เลยนอนห้องผู้เดียว
อ่า
บัดนี้พระบ่ใส่เดะบัดนั้นบ่ได้ใส่พระนอนเดะ
บ่ใส่พระนอน
บ่ บ่ได้ใส่พระ บ่ได้ใส่พระนอน ซุเที่ยสิใส่พระนอนอยู่เดะถ้าเข้าห้องนอนห้องนี้ ก็เลยว่า อั่น จั่งใดล่ะ มาเนาะ เพิ่นละมาเฉยแหม มาเป็นคือจั่งแบบเราบ่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยเดะ มาแล้วมานอนเรียงเราอยู่ อั่น ข้างแหม ข้างเตียงแหม มานอนเรียง บัดนี้เราถามว่าเจ้ามาหยังเลาว่าจั่งซี้
ครับ
ข้อยก็มาหาเจ้าหั้นล่ะว่าซั้น ข้อยมาเล่นนำเจ้าซื่อซื่อเพิ่นว่า
อืม
เอ้า เจ้ามาเล่นนำข้อยจั่งใด เอ้า ข้อยก็คิดพ้อเจ้าข้อยก็มาเลาว่า ก็เลยว่าเจ้าอยู่ไสตอนนี้ เจ้าอยู่ไสอยู่หม้องใดบ้านเจ้าหั้น อยู่นี่ล่ะนำเจ้านี่ล่ะ อยู่ห้องนำเจ้านี่ล่ะเลาว่า
อืมบ้านเราอยู่ห้องน้ำเจนุช
แม่นอยู่หม้องเดียวนั่นเพิ่นว่า
ห่วย
ข้อยบ่ไปไสดอกข้อยอยู่นี่ล่ะเลาว่า
โอ้บ่แม่นเฮ็ดห้องทับเพิ่นไว้บ่น้อบาดนี้
เลาว่าฮ้ายดอก เอ้าก็ยังว่าอยู่ล่ะ
ฝันหรือบ่ฝัน
ฮ้ายก็ฝันล่ะเนาะ มานอนนำคักคักอะเนาะ
อืม
เลยว่า เอ้า ก็เลยบอก เอ้าว่าซั้น เพิ่นบ่ทันได้นั่นเนาะ บ่ทันได้บอกเลขอิหยังดอก แต่ว่าเราก็รู้แล้วว่าเลขตัวใด เรารู้แล้วนะ
อืมเลขตัวใดบัดนี้
ถ้าเราก็ ถ้าคิดเราก็เอาห้าศูนย์นั่นล่ะ
อืมตัวเดียว
ห้าศูนย์ตัวเดียวเลยเดะ
ห้าศูนย์
ตัวเดียวเลยเหรอเจ๊
แม่น
โอ
อืม
้
ตัวเดียวเน้นๆเลยเดะห้าศูนย์ตัวเดียว
คือ
เอาทำไมทำไมถึงแปลเป็นห้าศูนย์เจ๊
ที่
เอ้า เพราะว่าเป็นผู้ชายเลาก็ตายเนาะห้าศูนย์นั่นแหล้ว
อืม
ก็คิดเอาห้าศูนย์นั่นแหล้ว
อืม เอาไปลง
ห้าศูนย์ตัวเดียวโคโลบ่มีตัวอื่นอีกเดะ
อืม ครับ
ก็เลย
คือ
มื้อนี้ก็เลยสะดือตื่น
ผีผู้ชายมานั่งคุยนำฝันบ่
แม่น ฝันมานอนในห้องเลย มานอนข้างเลยล่ะ นอนคุยนำเลย
โอ้นอนคุยนำเลย
แม่น
ปาด
เพิ่นก็เลยบอกว่าข้อยก็อยู่นำเจ้านี่ล่ะบ่ไปไสดอกเลาว่าจั่งซี้
อืม
นอนนำเจ้าอยู่ห้องเจ้านี่ล่ะว่าจั่งซี้ พอดีพอเลา อั่น เว้าแล้วก็สะเดิดเลย ตื่นขึ้นมา โอ้ ว่าซั้นเพิ่นมา
อืมของแท้บ่ติ
เออ ก็เลยของแท้ตั่วนี่วะ ก็เลยรู้ก็เลยตีเอาเลขห้าศูนย์เต็มเต็มตัวเดียว
อืมห้าศูนย์เต็มเต็ม
แม่น
งวดที่แล้วกับผีทะลุกำแพงมาบอกเนาะ
แม่น
ห้าอิหยังก็เก้าหนึ่งห้า
แม่น
ค่ะ แต่ตองวดแล้วหายตัวใดน้อง
ต้องเหมือนเลขที่มักกันเดะ
อ๋อตองวดนี้มักตัวใดกว่า
เด้ ตอนต่องวดน่ะมักกันเก้าศูนย์อยู่ตอนเก้าเก้าศูนย์เดี๋ยวมักเก้าศูนย์อยู่
อืม สามตัวตัวใด
มีอยู่เจ็ดอิหยังก็ฮึ หยังเก้าเจ็ดศูนย์
อืมแต่ตองวดนี่คือมัก
แม่นมักอันนี้เลขฝันดอกห้าศูนย์เต็มๆนี่เลขฝัน
โอ
โอ้ฝันเมื่อคืนเหรอเจ๊
้
แม่นเต็มๆเลยห้าศูนย์ตัวเดียว
สิสิเน้นห้าศูนย์นี่บ่
เน้นห้าศูนย์ตัวเดียว
อืมหนึ่งห้าศูนย์
อืม
เม็ดเดียวเลยห้าศูนย์
ห้าศูนย์ตัวเดียว
เออ
นอนอยู่ในห้อง
แม่น
ผีก็เลยบอกเขาอยู่อยู่ห้องน้ำเจ้า
แม่น
บ้านเลขที่เท่าใดบัดนี้
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้าเพิ่นเอาเพิ่นอยู่นำเลย
แม่น
ลงบ้านเลขที่นำแน่เพื่อ
อืม
เอฟ ซี ถามเพราะว่าเราว่าเราอยู่เนาะอยู่นำเจนุช
เราอยู่นำนี่เลย
บ่ไปไสว่าตีความเราว่า
บ่ไปไสข้อยอยู่นำเจ้านั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม
อืม
ก็เลยรู้ว่า โอ้สงสัยเพิ่นผูกพันกับเราบ่เนาะ ถามไปถามมา
บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าแต่ว่าเจนุชตีง่ายๆเลยห้าศูนย์
ห้าศูนย์ง่ายๆ
โอ้ผู้ชายเห็นบ่
ผู้ชาย
มานอนเฮียงข้างฮู้ฮู้จักเขาบ่นี่
มานอนเรือน บ่รู้จักเลยหน้าตาก็บ่เคยรู้จักมาก่อน
อ้าย เพิ่นผู้รอบ่ล่ะเจนุช
ใครอยู่
โอ้ บ่แม่นมีแฟนเป็นผีหรอบ่บาดนี้ <laughs> บ่แม่นเพิ่นมาจีบเจ้าติ
<laughs> ใครอยู่ดิเออยังว่าเพิ่นสิมานอนนำเราแล้วนะ
ครับ
โอ้
เออเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสดียังจำรอยยิ้มได้อยู่เดะล่ะก็ยิ้มอยู่
ห่วย
ในความฝัน
เป็นตาย้านแต่วันนี้
บ่แม่นผีมามักซะบ่บาดนี่
<laughs> สงสัย คิดว่าผีมามักแล้วตอนนี้เว้าซะ
เพื่อนผี
เว้าซะตรงๆโลด
อายุเฒ่าไปอ่ะ
บ่บ่บ่ประมาณอ่าส่ำเรานี่ล่ะราวเรานี่ห้าสิบนี่ล่ะ
อืม ฝันจังซี่คิดว่าผีมามักเว้าง่ายๆเนาะ
ผีมามักแม่น
โอ้ยคนคิงลูกพี่น้องเจนุชคือฝันว่าผีมามักเนาะบาดนี้โสดดีหลาย
ผีมามักเจ้าของ <laughs> ผีมามักดวงดีหลาย
<laughs>
ยิ้มมาหาเราโลดนะว่ามันยิ้มมามันมันมันมายิ้มมาเลยเดะ
เออยิ้มใส่เลย
ยิ้มใส่เลย
ผีมักแท้ๆ
มีพักคักๆจั่งว่า
โอ้ งานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่บอกเลขแม่นหลายผีมัก
เออ
บ่แม่นมักเล่นเลขคือกันบ่เนาะบาทนี่
ก็ยังว่า
อืม
มาแล้วยิ้มมาเลย
กลับมักที่แรกเก้าศูนย์เนาะเห็นแห้งๆเก้าเจ็ดศูนย์บ่เฮอเพิ่นที่แรกเออเก้าเจ็ดศูนย์กับ
แม่นเลขมัก แม่น เลขมักซื่อๆดอกอันนั้นเลขมักเจ้าของดอก
สองสี่บ่มักแม่นบ่
แม่น
เอาเจรถยกจักบาทก็ได้มันสิได้เห็นเนาะ อ๋อมาเบิ่งโตมักเพิ่น โอ
เออ้เอาไปอีกครับขยับติดตัวหน่อยครับเจ๊
โตมักเจนุชเนาะค่ะ
อืม
เออเดี๋ยวกล้องจะซูมไปหานะครับผม
โอ้มึงเกิ่งเลยพี่น้อง
อืม
เพิ่นมักแห้งวงกลมเมืองเกิ่งเมืองเกิ่งเลยเป็นความฝันของเจนุชนะคะ งวดที่แล้วกับผีมาห้องบอกบ่
วันนี้ผีมามัก
ผีมามักบาทนี่เอาใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่า เพื่อนผีก็มีแล้ว
เจนุชเป็นหยังคือมักแต่ผีแต่เนาะบาทนี่ยกอีกแน่ยกอีกแน่ว่า ให้ เอฟ ซี เพิ่นจดไว้
มีเพื่อนผีแล้ว
เก้าเจ็ดศูนย์สองสี่ขยายออกมาให้เนาะเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
เจ๊นุชถอยหลังไปอีกสักนิดครับผมอ่า
ห้าศูนย์หนึ่งสี่เก้าค่ะพี่น้อง ห้องก็ฝันแม่นบ่
แม่น
ตั้งแต่เลขออกกำลังฝันนะพี่น้องแต่กี้เราก็บ่ฝันดอก ถึงมาฝันตั้งแต่เลขออกนี่แหละ บาดนี้มามักหาศูนย์ติเจ้
อืมมักห้าศูนย์เลย
อืมผีมักก็มักต่อไปบาดนี้
ดีมาก
<laughs>
บ่ยมาใครอยู่มาดีอยู่
ใช่อยู่เนาะ
อืม
เจนุชทองทองที่คอในงวดนี้จะได้เพิ่มไหมครับ
คิดว่าสิได้เพิ่มอยู่เด้
โอ้
บ่ธรรมดา
เอาเส้นให้มันใหญ่เท่าเท่าไอ้เนี่ยเลยเนาะ
<laughs> เอาไปโซ่
เออเอาเป็นโซ่ไปเลย
อืม
ถอยหลังอีกสักหน่อยครับเจ๊อ่า
ยามสิซื้อก็เอาไปจำ
ครับผม
ยามมันร้อนก็ประจำ
ยามถูกแล้วก็
ครับ
ใส่ อืม
ก็เป็นแนวทางนะเจ๊เนาะ
อืมแม่น
จ้า
ห้าศูนย์นะครับผม เอาขออ่านก่อนก็ได้ครับเจ๊
อืม ก่อนก็ได้แต่บ้านเลขที่นะหนึ่งสี่เก้าเนาะ
สี่เก้า
เพราะว่า เอฟ ซี ต้องถามอยู่แล้วเพราะว่าผีวางไหนก็
ฮะ
บอกเจ้าว่าอยู่นำกันบ่
อยู่นี่แหละว่าเจ้าบ้านเจ้าอยู่ไสอ้ายแล้วว่าจั่งซี้
อืม
อยู่นี่แหละอั่นข้อยก็อยู่นำเจ้านี่แหละว่า
อืม
ข้อยอยู่ห้องนี้เลยอยู่นี่แหละว่า
อื
อืม
อืม
ม
บ้านเลขที่ก็เป็นได้เด้
แม่น
หนึ่งสี่เก้าท่านผู้ชมเป็นไปได้
ห้องห้องไหนครับเจ๊
ห้อง อั่น หลานชาย
โอ
อืม
้
ห้องนี้เพิ่นมีมาแต่โดนแล้ว
ตะกี้คือว่ามาเอื้อนเพิ่น
แม่นมาเอิ้นแต่กี้
มามาเคาะบ่
ห้องนี้ตั้งมี
บ่
นี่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 
เคยเจอจักเที่ย
นี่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 
นี่
ฮะ
ห้องนี้
แกเขียนเบอร์ติดด้วยนะ
แปดเท่าใดก็เหรอ
ฮะ
เนี่ย อ่ะ
เบอร์ใด
มาชมได้
มีเบอร์ห้องบ่
มีเบอร์ห้องด้วยนะครับผม
มีเบอร์ห้องนำ
ไปพาไปเบิ่งในสัน
เออ
โอ้ยมีฮอดเบอร์ห้องก็บ่บอกนะ
เดี๋ยว ครับมีเบอร์ห้องด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดู
เอาตามจริงมันบ่มีเบอร์ห้องเด้พี่น้อง คือว่าจังซั่น โอ้ยหลานเขียนไว้ตินี่
ร้านเขียนไว้
แปดศูนย์หนึ่ง เอากลับดีกว่า เบอร์ห้องเบอร์ใดก็
แปดศูนย์หนึ่ง
ไปอ่านแล้วตกใจบ่หันหลานเจ้าเขียนไว้ตี
โอ้หลานหลานชายเขียนไว้
นี่นะครับผมหลานชายเขียนไว้นะครับ
แปดศูนย์หนึ่งเนาะ
แมน
บ่ฮู้จักว่ามีเบอร์ห้อง
แปดศูนย์หนึ่งนะครับเอฟซีครับผม
แมน
เอาบอก
เอายกไม่จ้า
จ้า เธอแปดศูนย์หนึ่ง
เจยก
นะครับ
อ้าวนี่เออแปด
คอยไปซ่องแล้วคอยตกใจ เอฟ ซี ก็ตกใจบ่หันนั่น
เออ
เบอร์ห้องมาเนาะ
หลานเจโนดเขียน
จ้า
ไปแล้วก็อดคำว่าได้พี่น้อง
นะครับผมแปดศูนย์หนึ่งนะครับผมแปดศูนย์หนึ่งนะครับหลานเจนุเขียนไว้นะครับ
ข้อหอมเพิ่นว่า เพิ่นอัน
ร้านเพิ่นเขียนไว้
หลานเขียนหยอกกันเนาะหลานผู้ชายเขียนหยอกหลานไม่ยิ่ง เอียงมาตั้งพี่แน่บัดนี้ เอออ่ะพ่อ เออเอามีเพิ่มเติมหมายเลขของมีอยู่พี่น้อง แปดศูนย์หนึ่งวาซานเอาค่ะ
ไหนเจ๊ขอดูหน่อยครับ
แต่ว่าซื้อห้องนี่บ่ไหวเลยซื้อห้องนี่พี่น้องเอ้ยอย่าไปซ่าเด้อเด็กหน่อยเขียนหยอกกันค่ะเอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ